เปิด แปด อันดับคู่พี่น้องดารา แต่แทบไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเป็นพี่น้องกัน บางคู่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง เรียกได้ว่างานดีกันทั้งบ้าน แถมยังเข้าวงการบันเทิงเหมือนกันอีกด้วย จะมีคู่พี่น้องดาราคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ แปด เชอรี่เข็มอัปสร น้องสาวปูเป้รามาวดี ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่มีลูกสาวสวยกันยกบ้านจริงๆ สำหรับพี่น้องตระกูลสิริสุขะ ที่สองคนพี่อย่างปูเป้รามาวดี และเชอรี่เข็มอัปสร ความสวยของคู่นี้เข้าขั้นนางเอกอันดับต้นๆ โดยยุคนั้นถือว่าเป็นอดีตนางเอกตัวท็อปของช่องสามเลยก็ว่าได้ อันดับที่ เจ็ด พลอย พลอยไพลิน น้องสาวพิมพิมประภา ถัดมาที่สาวพลอยที่ขึ้นแท่นนางเอกหนังดัง หลายคนคงยังไม่รู้ว่าสาวพลอยเป็นน้องสาวแท้ๆของนางเอกสาวสวยมากฝีมือ อย่างสาวพิมพิมประภา พี่สาวนั้นเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆ ส่วนน้องสาวก็ฉายแววปัง เริ่มมีผลงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรียกได้ว่ามีความสามารถล้นกันทั้งคู่ อันดับที่ หก ปนัดดาเรืองวุฒิ ลูกพี่ลูกน้องเอพศิน นักร้องสาวเสียงดี เจ้าแม่เพลงประกอบละคร ที่น้อยคนจะทราบว่าแท้จริงแล้ว ปนัดดาก็มีลูกพี่ลูกน้อง เป็นนักแสดงในวงการอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือตัวร้ายหน้าหล่ออย่างหนุ่มเอพศิน ทั้งคู่นั้นก็มีนามสกุลเหมือนกัน เพราะทั้งคู่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง อันดับที่ ห้า นุ้ยเชิญยิ้ม น้องชายโหน่งชาชาชา หากไม่มีเรื่องราวให้ย้อนกลับไปพูดถึงความที่เคยไม่เข้าใจกัน บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าตลกชื่อดังอย่างนุ้ยเชิญยิ้ม ชีวิตจริงนั้นเขาเป็นพี่น้องแท้ๆกับโหน่งชาชาชา นอกจากหน้าตาไม่ได้คล้ายกันเท่าไหร่แล้ว คู่นี้ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกรายการนั่งคุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่นัก ทำให้ไม่ค่อยมีใครทราบเรื่องนี้ ซึ่งพอหลังมีการเปิดเผยในรายการต่างๆ หลายคนจึงได้รู้กันมากขึ้นว่าคู่นี้เขาเป็นพี่น้องกัน ซึ่งโหน่งเป็นพี่ของนุ้ย ทั้งคู่อายุห่างกันเพียงสองปีเท่านั้นเอง อันดับที่ สี่ ป๊อกโคสวิท ลูกพี่ลูกน้องซันประชากร มาต่อกันที่คู่ญาติสนิทคู่นี้ที่ต่างคนต่างมีชื่อเสียงพอสมควร เชื่อว่าน้อยคนจะรู้ว่าดานักแสดงหนุ่มแห่งวิกสามพระรามสี่ อย่างหนุ่มป๊อกโคสวิท จะมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหนุ่มซันประชากร เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นรูปคู่ของทั้งป๊อกและซันออกมาเลยจริงๆ ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าคู่นี้เขาเกี่ยวข้องกันจริงๆ อันดับที่ สาม กรีนอัษฎาพร ลูกพี่ลูกน้องแก๊ปธนาเวศ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้หากไม่ได้เล่นละครด้วยกัน ก็คงไม่มีใครรู้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง สำหรับสาวกรีนอัษฎาพรกับหนุ่มแก๊ปธนาเวศ โดยหนุ่มแก๊ปได้เผยว่าพ่อของตัวเองเป็นพี่ชายของพ่อสาวกรีน คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกัน แต่เพิ่งจะเคยร่วมงานแสดงละครเรื่องเดียวกันครั้งแรก อันดับที่ สอง บัวสโรชา น้องสาวบิมกวี หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธออยู่บ้าง เพราะเธอก็เคยเข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มีผลงานทั้งละคร หนัง เพลง ปัจจุบันก็แต่งงานไปแล้ว ตอนนี้เธอก็ได้เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ สอนทำผมใน YouTube เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยไม่ต้องห่วง พี่ก็หล่อน้องก็สวย เรียกได้ว่างานดีกันทั้งบ้านเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง โน้ตเดอะสตาร์ ลูกพี่ลูกน้องกับดีเจภูมิ นักร้องสาวเสียงเสน่ห์อย่างสาวโน้ต ถ้าหากในครั้งนั้นที่สาวโน้ตเข้ารับปริญญา แล้วดีเจภูมิไม่ได้อัพภาพคู่น้องสาวอย่างสาวโน้ตลง ไอ จี ส่วนตัว เชื่อว่าแฟนๆคงยังไม่มีทางรู้ว่าดีเจภูมิและสาวโน้ตคู่นี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ซึ่งดีเจภูมิได้บรรยายแคปชั่นว่าหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แถมยังบอกว่าตนหน้าตาดีเหมือนกันอีกด้วย